นี่แบตโอซุกะ อยากจะใช้นะครับกับเครื่องมือช่าง ของ นะครับ มากิต้าหรือว่าเป็นช็อคเก็ตของ MT นะ มันใส่ไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำ อะแดปเตอร์แปลงแบตจาก DY ไปเป็น MT นะครับ หรือใส่กับแบตโอซุกะแบบนี้ นะครับ ก็ ใช้กับเครื่องมือช่าง ที่เป็นนะครับช็อคเก็ตของ MT ได้ นี่ครับ แบตโอซุกะ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแบตเพิ่มนะครับ เราใช้แบตโอซุกะของมันนี่แหละนะครับ เพียงแค่ซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพียงแค่ซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้มาแปลงนะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้แล้วกับเครื่องมือช่างต่างๆ พวกนี้ได้เลยนะ